คุณกำลังรับชม Schoology in Maryvit สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับครูแคทและสิ่งที่น่าสนใจใน Schoology in Maryvit มีนักเรียนส่งอีเมลมาหาครูแคทว่าสามารถเข้าสู่โปรแกรม Schoology ได้เรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่สามารถส่งงานให้กับคุณครูได้ เอ๊ะ ต้องทำยังไงดีนะ เราไปช่วยกันหาคำตอบดีกว่าค่ะ เราไปดูวิธีการส่งงานในโปรแกรม Schoology ผ่านทางคอมพิวเตอร์กันก่อนนะคะ การส่งงานผ่านคอมพิวเตอร์ทำได้ดังนี้ หนึ่ง คลิกวิชาที่คุณครูกำหนดให้ส่งงาน คลิกต่อไปในสัปดาห์ที่เรากำลังเรียน และคลิกเลือกหัวข้อในการส่งงานค่ะ สอง คลิกที่ปุ่ม Submit Assignment จากนั้นจะเจอแถบเมนูการส่งงานแบบต่างๆ ครั้งนี้ครูแคทจะเลือกส่งงานด้วยการอัปโหลด เป็นการส่งงานในรูปแบบไฟล์รูปภาพ หรือไฟล์วิดีโอ และนักเรียนยังสามารถอัดเสียงหรือวิดีโอส่งได้ทันทีเลยค่ะ สาม เมื่อเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่ม Submit หรือหากต้องการส่งงานเพิ่มเติม ให้คลิกที่ปุ่ม Resubmit Assignment ได้เลยค่ะ เราไปดูการส่งงานผ่านทางโทรศัพท์กันค่ะ ระบบ iOS และระบบ Android จะมีหน้าตาแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ การส่งงานทางโทรศัพท์ผ่านระบบ iOS มีวิธีการดังนี้ หนึ่ง คลิกวิชาที่คุณครูกำหนดให้ส่งงาน คลิกต่อไปในสัปดาห์ที่เรากำลังเรียน และคลิกเลือกหัวข้อในการส่งงานค่ะ สอง คลิกที่ปุ่ม Submissions คลิกต่อที่เครื่องหมายบวกมุมบนขวามือ จะปรากฏเมนูการส่งงานที่หลากหลาย ครูแคทจะเลือกส่งงานแบบ Take Photo or Video ค่ะ ระบบจะให้เลือกระดับคุณภาพของงาน จากนั้นจะเข้าสู่โหมดการถ่ายภาพหรือวิดีโอ เมื่อเรียบร้อยแล้ว ให้คลิก Use Photo รอการดาวน์โหลด เมื่อเสร็จสิ้นจะขึ้นคำว่า Your submission has been added ค่ะ ส่วนในระบบ Android เมื่อเลือกหัวข้อที่คุณครูให้ทำการส่งงานแล้ว คลิกที่ปุ่ม Grades slash Submission คลิกต่อที่เครื่องหมายบวกมุมบนขวามือ จะปรากฏเมนูการส่งงาน ครูแคทจะเลือกส่งงานแบบ Upload Submission จะปรากฏรายละเอียดในการส่งงานหลายรูปแบบ ครั้งนี้จะส่งแบบ Photo ค่ะ จากนั้นจะเข้าสู่โหมดการถ่ายภาพ คลิกตกลง รอการดาวน์โหลดไฟล์งาน เมื่อเสร็จสิ้นจะขึ้นคำว่า Assignment Submitted เทคนิคแอบกระซิบ เมื่อนักเรียนส่งงานเรียบร้อยแล้ว สามารถตรวจสอบผลงานและคะแนนของตนเองได้เลยนะคะ โดยในคอมพิวเตอร์ให้คลิกที่เมนู Grades จะเห็นคะแนนและคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบความถูกต้องของงานได้ค่ะ ทางโทรศัพท์ให้คลิกที่ Grades จะเห็นคะแนนที่ได้รับ แต่หากต้องการดูข้อเสนอแนะจากคุณครู ให้กลับไปเปิดไฟล์งาน ในหัวข้อที่เราได้ทำการส่งคุณครูไปค่ะ การส่งงานในโปรแกรม Schoology ถือได้ว่าตอบโจทย์เด็กๆ ในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้เป็นอย่างดี โปรแกรม Schoology ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Schoology in Maryvit แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ